ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูได้ชัดกว่าเดิม100 เท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคทุกคนนะคือวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่1พฤษภาคมนะทุกคนก็มีตัวละครใหม่เข้ามาให้สุ่มตามเหมือนเดิมนะทุกคนเดือนนี้ก็จะเป็นหมาเฝ้าแมนและ SR บวกฮานี่เลยนะวอชจอแมนของเรานั่นเองแต่ผมคงไม่สุ่มฮะทุกคนเดี๋ยวเหตุผลก็เราดูคลิปหน้ากันฮะไปลุยเลยกันเนาะผมทำการมาเล่นเลยแล้วกันปาลุยหมาเฝ้าแมนเนี่ยจัดได้ว่าเป็นตัวละครที่แบบ damage โคตรแรงนะตอนนี้เนี่ยผมว่าอนาคตอาจจะมีตัวมาแก้ทางก็ได้นะผมว่ามาลุยเลยกันเนาะพ่อแม่ของคนนี้ก็คือดีเลมายบอยฮะทุกคนโอเคมาลุยเลยกันเนาะถ้าผิดก็ขออภัยนะทุกคนผมไม่เก่งจริงนะมาลุย นี่ขอมาไล่ตีหน่อยแล้วกัน โอเคทุกคนนะมาแล้วฮะหมาพ่อแม่ขับเปิดก่อนเรียบร้อยตามเคยทุกคนมาแล้วก็เด้งกระโดดฮะ ทำไมชื่อท่ามันน่ารักจังเลยอ่ะ ชื่อท่าน่ารักมากฮะทุกคนเด้งกระโดดไปนะ มาเปิดเสียงเบาๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันจะแสบหูนะมาลุยเด้งกระโดด โอ้โห หาหมดหลอดนะทุกคนแต่ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่านี่มันคือระดับที่1ไงเด้งกระโดดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อยทุกคนส่งน้าชาเฮ้ยยังไม่ตายเหรอน่าจะตีเหรอแล้วก็เยสก้าต่อจู่โจมบ้าข้างกันทุกคนปัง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 เรียบร้อยทุกคนตายเรียบร้อยนะมาเราดูรอบที่2อันนี้กว่าฮะทุกคนว่าได้ชัยโดนไปเท่าไหร่นะมาเด้งกระโดดไปเลย ปัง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 หุย ขนาดระดับที่2ก็2ล้านฮะทุกคนถ้าเกิดว่าป้าสุดจริงกันแบบเป็นแบบว่า top เซิร์ฟเนี่ยก็น่าจะประมาณ100 ล้านเลยมั้งผมว่าเดี๋ยวแบบว่าหลังจากบอกเหตุผลที่ผมไม่สุ่มหมาฟ้าแมนไปก็ผมจะไปท้าสู้กับคุณอุบาบะอุบะเนาะ เดี๋ยวจะไปดู damage top เซิร์ฟนะทุกคนนะคลิปหน้าของคลิปหน้านะทุกคนสายฮานาไปเนาะ ในกระโดดอีกทีนึง ปั๊บปั๊บปั๊บ ปังเป็นไงล่ะยังไม่ตายฮะทุกคนแล้วก็ยาซาก้าจุดเจว่าข้างไปทำลายไม่ย่อท้อทุกคน เรียบร้อยทุกคนตามโอเคฮะมาเข้าสู่รอบสุดท้ายฮะเราทำการเล่น speed เลยกันนะมาเล่นกระโดดดึงดึง <laughs> เติมหนึ่งให้ด้วยนะปัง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 หุยนี่ฮะทุกคน3ล้าน damage ทุกคนแต่ว่าวันแรกเนี่ยมันไม่สุดเท่าไหร่หรอกครับทุกคนเดี๋ยวเราจะดูวันหลังนะเพราะว่าเขาค่อยจัด damage อีกทีนึงแค่นี้ว่ารอบไป3ล้านนะ เดี๋ยวเรามาดู top เซลดีกว่านะคลิปหน้าของคลิปหน้าทุกคนแล้วก็ยาซาก้าเรียบร้อยตายเรียบร้อยฮะทุกคน ถ้าเกิดสองตัวละครนี้อยู่ด้วยกันนี่คือ เละทุกคนผมว่านะเละเละเละ นี่กัดก่อนบวชโจมตีแบบโคตรแรง
เอาละนะตัวเชิญดีเลิศเอ๋ยถ้าเกิดว่าฉันอะสุ่มได้หมาฟ้าบ้าแมนแล้วก็
นี่เลยกดไปเลยฮะทุกคน
ผมทำการสุ่มหาหมาฟ้าบ้าแมน
SSR บวกฮะทุกคนนี่ฮะทุกคนมาใหม่นะทุกคนมาลุยเลยด้วยกันเนาะ <laughs> จะได้หรือเปล่านะโอกาส1 ใน 100ฮะทุกคนถ้าเกิดว่าได้คือผมได้ขี่จริงนะมา ปึ๊บตัวละเอย โอเคฮะทุกคนมวยไทยมานะโอเคทุกคนนะวันนี้ก็มีวันนี้กันฮะโอ้โหคนเต็มเซิร์ฟเลยนะเนี่ย งี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอรับชมครับ